ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนดาวเรืองแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนว่าเขาชื่ออะไรครับผมตามผมมาครับ
ครับ
เจอสวัสดีครับพี่อ่าเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่อนามสกุล
ครับ ในสมานสิงหาครับ
สมานสิงหาแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
หมู่สิบหก
หมู่สิบหก
หนองเหียง
ตำบล
หนองเหียง
อำเภอ
รัฐจังหวัดชลบุรีครับ
จังหวัด ครับผมแล้วอันนี้พี่รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนรู้จักพี่ครับ
ครับ เจไรครับ
เจ๊ไลอ่าเจ๊ไลอยู่นั่นอ่าเดี๋ยวส่งหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แล้วโสมแดงอันนี้พี่เอามาฉีดกับอันนี้
ครับ
ดาวเรือง
ครับ
ดาวเรืองนี่พี่ฉีดตั้งมากี่ครั้งครับตั้งแต่ฉีดมาเนี่ย
แต่เล็กๆแต่ลงดินกับเรา ห้าวัน
ห้าวัน
ลงดินเข้าไปผมฉีดเลย
ฉีดเลยลงดีหน้าวันฉีดเลยแล้วพี่ฉีดอัตรา
ครับ
เอามองผิด
อัตรา
สิบซีซีครับสิบซีซี
สิบลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรก็คือตามขวดนี้
ครับ ครับ
แล้วพี่ฉีดนี้ฉีดแล้วพี่มีความรู้สึกยังไงว่าฉีดแล้วมันดียังไงครับ
ตอนที่แรกมันปลูกมาห้าวันมันไม่กระเตื้องไม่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 แตกยอดนะพอฉีดพบไปเนี่ย
ครับผม อ่า
ของสองวันเองนะโอ้โห ขึ้นเลย ยอดขึ้นมาเลยนะ
<laughs> ขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแล้ว
แล้วผมก็ซ้ำไปอีก
ครับผม
อีก หลายเที่ยวกันนะ
ครับโดยรวมแล้วทั้งหมดแล้วที่ฉีดมาจนมาเป็นดอกนะกี่ครั้งครับ
สองเที่ยว เป็นครั้งหรือสิเป็นเม็ดดีกว่ามั้งสี่เม็ด
สี่เม็ดก็คือ
เฮ้ยสี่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 
สี่หน สี่ครั้งสี่หนก็คือ ที่
ครับ
ที่ฉีดนี่ก็คือสี่สี่ครั้งสี่เม็ดนะก็คือกันได้ <laughs> แล้วอันนี้ฉีดแล้วพี่มีความประทับใจไงว่ามันดกไงดีไงเมื่อก่อนกับ อ่าไปเทียบง่ายคือตอนที่ยังไม่พี่ปลูกอ่ะก่อนที่ยังไม่ใช้แต่ก่อนปลูกเป็นยังไง
อันนี้มันจะโตแล้วมันแข็งแรงกว่าสมบูรณ์กว่า
ก็ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้โสมแดงอ่ะ
ครับ ครับพักปลูกมาก่อนป้าคุณไม่ใส่ไม่ใส่พวกนี้นะแต่ไม่ไม่แข็งแรงพวกนี้แข็งแรงกว่า
อ๋อแข็งแรงกว่านะ
ครับโตก็แข็งแรง
แล้ว ความดก
ดกกว่า
ดกกว่าแข็งแรงกว่า
ครับ ครับ
อืมอืม
ตัวนี้แข็งถ้าปลูกก่อนป้างุ้นเป็นเดโรคก็แต่ไม่แข็งแรงอ่อนเอินไปทั่วนี่แข็งแรง
อ๋อมันเป็นโรคด้วย
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะที่ยังไม่ยังไม่รู้จักกระโสมแดงอ่ะมันเป็นโรคด้วย
ครับครับ ครับ
ครับผมแล้วอันนี้ถามว่าพี่ที่ใช้เนี่ยพี่ใช้โสมแดง